ช่อนใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ เผา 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 เดี๋ยวมาดูกัน ดู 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 ปลาช่อนเยอะแน่เนี่ย <coughs> ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ น่าจะเยอะนะเนี่ย จับกันมันแล้ววันนี้ ดู จับปลา วันนี้มาจับปลา มาช่วยจับปลาหน่อย เยอะแยะไปหมด จับไม่หวาดไม่ไหวแล้วดิ จับปลา จับปลา ดูปลาช่อน ดูปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ เผา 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 ใหญ่แต่หัว ตัวไม่มีเนื้อ โอ้โห ปลาช่อน ปลาช่อน ได้เยอะจริง ฝีมือจริงคนจับ
โอ้โห
มาดูปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ทำอะไรกินนะครับเนี่ย
ย่างซดน้ำ
ย่างซดน้ำ ไม่ใช่นะ ย่างซดน้ำอ่ะ เดินเอาไปทำแต่สวนเถอะ ตัวเบ้อเร่อเลยครับเนี่ย ผลงานเราวันนี้ครับ ปลากระพงตัว 5 โลเลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปเผาแซ่บๆ สักบาทมา โอเค